สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงทะลุ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สี่สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สงครามรัสเซียยูเครนมีแนวโน้มรุนแรงขึ้น เมื่อวานรัสเซียโจมตีทางอากาศกับยูเครน ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สาม เดือน เพราะกระทบโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของยูเครน ราคาน้ำมันเมื่อวานเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นประธานาธิบดีโจไบเดน อนุมัติให้ยูเครนเนี่ยสามารถใช้ขีปนาวุธโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้นะคะ ซึ่งทางลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์หรือทรัมป์จูเนียร์ก็ออกมาต่อว่าไบเดนว่าทำไม่ถูก แล้วก็บอกว่าจะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย รุนแรงมากขึ้น รัสเซียก็ออกมาเตือนว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะคะ ซึ่ง ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่รัสเซียออกมาเตือน เพราะเขาก็เตือนหลายรอบแล้วนะคะ นโยบายของทรัมป์คืออยากให้สงครามรัสเซียยูเครนจบลง จะไม่ให้เงินสนับสนุนยูเครน นะคะ มันก็ การจะจบลงได้เขาจะบอกจะใช้วิธีการเจรจา ทางการทูตเอานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตลาดมีความหวังนะคะว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะจบลงได้ ถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะคะ ตอนนี้กลายเป็น มีความรุนแรงมากขึ้นก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วยจากประเด็นนี้เป็นหลัก กองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองคำเมื่อวาน หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตันค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะ เราอาจจะต้องตามกันต่อไป มีตัวเลขการอนุญาตก่อสร้างเดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านยูนิต การเริ่มสร้างบ้านเดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านยูนิต แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหว sideway up ค่ะ เครื่องมือทางเทคนิคระยะสั้น Modified Stochastic นะเกิดสัญญาณซื้อเกิดขึ้น แต่ถ้าข่าวของรัสเซียยูเครนเนี่ยไม่ได้มีข่าวอะไรรุนแรงมากขึ้นนะคะ แรงซื้อก็คง ไม่ได้มีมากนะคะ จะมีแรงเทขายออกมาบ้างด้วยซ้ำ แนวรับ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน เจ็ด ครั้งขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อย บาท แนวรับ สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาท สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คำแนะนำการลงทุนนะคะ อาจจะถือต่อไปได้ โกลด์ฟิวเจอร์ แนะนำซื้อเก็งกำไรที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ โกลด์ไลน์ฟิวเจอร์ เก็งกำไรซื้อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง แข็งค่าขึ้นประมาณ สิบแปด สตางค์นะคะ อยู่ประมาณ สามสิบสี่ บาท ห้าสิบหก สตางค์ ผลจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงค่ะ ดอลลาร์อินเด็กซ์เคยขึ้นไปแตะ หนึ่งร้อยเจ็ด ในวันพฤหัสนะคะ ล่าสุด หนึ่งร้อยหกจุดสองสาม เงินบาทให้แนวรับ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบห้า บาท ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสี่ บาท สิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบสี่ บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ